เติมซอสให้ผมหน่อยดีครับ
รับอะไรเลย
อยากกินไข่กระทะครับวันนี้
<laughs> วันนี้เลย พอดีเลยครับ
วันนี้
มี
เมนูไข่กระทะครับ
เอ้า โอ้โห
โอ้พอดีเลยผมนำให้สองที่พอดีเลย
โอ้พอดีเลยครับเนี่ย
ตายแล้ว
เอาไปครับ
ผมครับผมครับ
ไม่ต้องรอเลยครับร้อนๆเอาเอง
ทำเองเหรอครับ อืม
ไม่ทำงั้นนะ
อ๋อครับครับครับทำเองครับ
เอาซอสไหม
เอาซอสมะเขือเทศนะครับ
50 บาท
ซอสฟรีไหมครับ
ไข่ฟรีจะซอส50
นี่ไม่ได้เอาเปรียบกันใช่ไหม
เออ
อ๋อไม่ได้เอาเปรียบเดี๋ยวผมจ่ายครับเดี๋ยวโอนให้เลยครับ
50 บาท
เดี๋ยวผมโอนให้ครับ
โอนมาดิในสลิปปะ
เดี๋ยวผมโอนให้ครับนี่ไงครับ โอนไป
เฮ้ยนั่น200กูจะได้ <laughs> สลิปเก่า
เงินลงมาก่อนแล้ว
เติมพลังเหรอกูไม่ได้ถ่ายรูปเพื่อน
แล้วไม่ได้ถ่ายเติมพลังไงกาแฟไง
ชุดนี่คุณ
ฮะ
สุดยอดเลยนะ
ดมมาดิ
ใครบอกเชียงใหม่หนาวนี่
ยังไม่ซักเลย
<laughs> แต่คุณ มันไม่หนาวโอ้
ดูปะล่ะ
เปียกปะเนี่ย
เป็นเหลือเลย
ใส่เสื้อสีเนี้ยดีแล้วไอ้สัตว์
ทำไม ไปกันนะ
ไป
จองไปแล้วว่าไม่ไปได้ไง
ไปปะล่ะ จะไปปะล่ะ
ไปไปอ่ะ
ไปชุมพรก่อน
จะไปไงนี่มา
ไปกินโชคดีแต่เตรียมก่อน นี่คนนี้คนถ่ายของเรานะ
เข้มจ้า
อะไรนะโอ๊คมึงเนี่ย อะไรสาวมชนะ
กูบอกว่ามึงอยากเจอสาวมชไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่นะเมื่อกี้คำเนี้ย
โอ้ยเหี้ยน่าเกลียดไอ้จ๊าดไอ้เหี้ยพูดอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้ยเหี้ยทุเรศจัด
แล้วให้มากูวนบชทำไมอ่ะ
กูจะไปซื้อฟูฟิล์ม
ทำไมต้องติดขัดด้วยอ่ะ เนี่ยพูดดีๆดิ
กูจะไปซื้อฟิล์มเมื่อกี้กูจะพูดคำว่าฟู
เหี้ยอะไรผู้ชายนมเหี้ยอะไรเหี้ย
คุ ยกันก่อน
เอากล้องลง ไอ้เหี้ย
คุย กันก่อน
กูจะเยี่ยว
คุยกันก่อน
ไอ้สัตว์ กูเหี้ยรู้ก็ได้
คุยกันก่อนเพื่อน
ไป
คุยกันก่อน
โอ้ยเหี้ยบา
คุยกัน
โอ้ยเหี้ย
แม่งเด็กเหี้ยมากครับไอ้สัตว์
ไม่ได้เพราะว่าอยากดูของโอ้ยเหี้ยพอดใครจะไปอยากดูก็ของมึง
ถึงวันนั้นฉันยังจะลืมความหมายใด หากถึงวันนั้นฉันยังจะลืมความหมายใด เมื่อเธอหลงเธอก็มีเสียงนำบอกทางเมื่อเธอหาของเธอก็เจอทันใด เมื่อเธอมี คำถามร้อยพันเรื่องใดเธอก็มี คำตอบในทันที
โอ้ย เฮ้ยเออพอสอย่าทำอย่างนั้นพอสพอสอย่าทำอย่างนั้น
โอ้โหวิวมันดีหรือว่าไงฮะ
พอส
ฮะ วิวมันดี
สัตว์
วันนี้เราก็แวะมาถ่ายรูปกันแถวเนี้ยโอ้โหพอดตรงนี้ได้จัดอ่ะ เฮีย เราพามาดูวิว วิวสวยๆแถวนี้นะฮะ
รถมาจ้า อุ้ยตกข้างรถมาอุ้ย
รถหมา ไม่อายฟ้าอายดินเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยธรรมชาติกลับสู่ธรรมชาติ
ได้แค่นี้เหรอแม่ฮ่องสอน
ความลับในใจ คนละหาเท่าไรไม่พบคำตอบฉันไม่รู้ว่าเธอจะรักจะหลอก
คุณหัวได้สัตว์ ไปเดินตลาดดีกว่า ตลาดในเมืองอ่ะแค่
ถึงแล้วครับ ที่พักของเราวันนี้ ที่บาย ว้าวนาย ถึงแล้วหมดสภาพเข้าห้องน้ำไปหนึ่ง ที่พัก โอ้ ย
โอ้เฮีย
คิดไง
โอ้ตายเลย นอนนอนนอน โอ้ตาย
มีคน
แล้วเดี๋ยว
เดินชนทำไม เราอยู่ที่ปลายแล้ว
ใช่ เราอยู่ที่สะพานสะพานอะไรวะ
ประวัติศาสตร์อะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ เราจะมาถ่ายรูปกัน
เรื่องสังคมหรืออะไรมันไม่ใช่ทางเราเรื่องการเรียนวิชาการนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องยังขนาดสะพานยังไม่รู้เลยชื่ออะไร
ชื่อพอด
ใช่
สามม้วนแล้วทริปนี้
ที่สอง
กูสองเนาะ
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยคุณให้เราจะส่องไหม
นี่ครับวิธีการใส่ฟิล์มนะครับ โยนแม่งทิ้งเลย ง่ายชิบหายใส่ไม่เป็นไอ้เหี้ยคนอะไรก็ไม่
เออใส่ไม่เป็นไอ้เหี้ย
เนี่ยแค่ ยากตรงไหนเนี่ยกูอยากรู้
นั่นดิ เนี่ยก็มึงบอกว่ากูใส่เองอะไอ้เหี้ยกูก็เออก็แล้วแต่ ไปดูตอน
เดินทางต่อครับไปดู
ดูได้ใน Google
ที่อะไรนะแกรนด์แคนยอนเนาะ
แกน
เพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกแต่มองดูไม่น่าได้ดู
เนี่ยกองแลนเนี่ย
ในกล่องแหละ
ไปเคนยัง
ต่อกันครับปายแคนยอน
ครับ
ไปดูพระอาทิตย์ตกใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนี้สภาพอากาศรายงานดิ
ก็อากาศตอนนี้กำลังเย็นสบายครับแต่ไม่มีลมเลย
ไม่มีพระอาทิตย์ด้วยมั้งดูเดี๋ยว
แล้วไม่น่าจะมีพระอาทิตย์ด้วย
รองเท้าสีขาวของมึงกำลังจะโดน
แต่ เอาไง สบายเฮ้ยเหนื่อยกันแล้วเหรอพวกมึงอะ
ฮะ ใครเหนื่อย
ได้ยินเสียงหอบกันแต่ไกล
มี
อะไรตัวนั้นเหรอ
นู่นนู่น
กระจอกไปเดินไปเลยดีกว่าไหม ตกไปก็ตายนี่
มึงปิดฝาไป ตอนเลยไอ้ชิบหายไอ้เหี้ย กูก็ไม่มองไม่สังเกตไอ้เหี้ย ไอ้สัส ไอ้ยีนี่ปิดฝาถ่ายรูปก็เก่งเลย เอามา นั่งมานั่งมา
เชี่ยโคตรเหนื่อยครับ
ขอด้วยดิเหี้ย เหี้ย เฮ้ยเป็นไรเปล่าเฮ้ย
สวยอยากได้ ซื้อหน่อยดิ
ไหนเนี่ย
สวยสวยเหรอ
สวยสวย พี่ครับนี่สร้อยคอหรือสร้อยมือ
ข้อมือครับ
อ๋อครับ
เท่าไหร่นะครับ
ตัวไหน
ตัวผมอะ
200
เอ๊ะเอาตังค์มาได้หน่อย ดีมาก โอเคโอ้จะมีเงินกินข้าวเนี่ย
เราไปแค่พูดอย่างเงี้ย นี่
บ้าหรือเปล่า
มาดิ
บาย
ข้าว
โอ้โหเข้ากล้องเลย <laughs> รู้แล้วว่าหิว
มึงหิวข้าวกันแล้วไอ้เหี้ยไป
<laughs> อยู่ที่หิวข้าวที่ไหนที่นี่ถนนคนเดินไปแต่ว่าร้านปิด
เองกันเนี่ย ใช่ใช่
เยอะ ซื้อมาตัวเท่าไหร่
200
นี่อ่ะ3 ตัว 200ได้ทั้ง3 ตัว
อาจารย์ซื้อเสือ
กูได้ตัวเดียว200
<laughs>
ว่าตายแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยแต่มันเงียบเหงากว่าเดิมใช่ปะ
เงียบเงียบเงียบถือว่าเงียบทีเดียวแหละ
ไม่เป็นไรถือว่าน่ารักไม่ มึงเห็นพวกแบบว่าระหว่างทางตอนเราขับมาเรื่อยๆไหม
เออ
มันมีพวกคาเฟ่กินเบียร์
อ๋อ ก็
พวกเพลงนี้กูชอบ
เพลงดีอ่ะ เหมือนได้ร้านแล้วเลยอก ได้เพลงดี
ไหนดูดิ
ร้านล้างรถ
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ
เดินเสร็จแล้วเป็นไง
สบาย ไม่มีอะไรเลย
ร้านปิดเยอะ
ร้านปิดเยอะไม่มีอะไรแล้ว กินเบียร์ดีกว่า
เขาเพิ่งเปิดเมื่อวาน
เดี๋ยวไปกินเบียร์ดีกว่า
ไปกินเบียร์
ข้างนอก
แถวแถวรอบเมืองปาย ก็โอเคอากาศโอเคถ้ากูไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาไงโอ
แต่เฮ้ยผมไม่ได้ร้อนอะไรนี่
กูร้อน
ผมไม่ร้อนผมปกติมากเลย
เราแล้ว โอเค
ปกติมากเลย
ก็โอเคพักผ่อน slow life
เจอกัน
ครับ